เบิ่งบักเขียบอ่อนดูพี่น้องกำลังเป็น เขียบอ่อน โอ้ยหายใจบ่อิ่ม บ่แม่นสิตายย้อนโรคโควิดเด้นี่ตายย้อนผ้าอัดปาก ยามใดน้อจั่งสิได้กินมัน เขียบบักเขียบก็ได้ ยามใดวุจั่งสิได้กินมัน มันเพิ่งเป็นหมากกว่าเราสิได้กินก็แก่ ตาตีพู้นล่ะ ตาห่างๆตามันแดงๆพู้นล่ะ จะได้กิน โอ้ทรงแดดแรงแท้มื้อนี้ ป่าบักเขียบป่าบักเขียบ มันก็ป่าบักเขียบเด้อนี่ มันก็ป่าบักเขียบ ยังแต่บ่ทันไปหาเก็บเห็ดไปเก็บป่าใดน้อเห็ดก็ได้บ่มีป่าเห็ด ใกล้ๆบ้านเด้อ มันก็ป่าบักเขียบนี่แหละเนาะค่ะเนาะ บักน้อยหน่าบ่ก็ผู้ใดรู้จักบักน้อยหน่าบักเขียบบ่น้อค่ะเนาะพี่น้องเอ้ย บักเขียบป่าบักเขียบ ร้อนแท้ ฮ้อนเอาร่มก่อน โอ้ยร้อน ร้อนแรงอีหลีเด้อ ร้อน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  ป่าบักอึ ต้นอิหยัง ต้นหยัง เบิ่งป่าบักอึมาเบิ่งป่าบักอึนำกันโอ้มันจะเป็นหมากบ่นี่พี่น้อง เบิ่งดอกบักอึดูพุ่น จะเป็นหมากบ่นี่ดอกบักอึนี่ นี่เด้อจะได้แกงหน่อไม้บ่นี่ เพิ่นน่ะยอดมัน โอ้มันถูกฝนยอดบักอึ ใช่บักอื้ออ้วนรัวอยู่ โอ้ยยอดบักอื้อยอดบักอื้อยอดบักอื้อ อื้อ ตรงนี้
ถ่ายรูป
จ้า แม่ทำอะไรแม่
ต้นยาง
ฮะ
ต้นยาง
ต้นบักอื้อ
มีหน่วยบ่
บ่มี แต่ดอกมันงามๆไหมดอกมันไหม
อยากกิน อยากกินยอดบ่
หนูบ่มีแนวแกงไหม
เออตักไปแกงลาวแซ่บ
เอาไปอ้อมก็ได้นี่แม่
เออไปอ้อมแซ่บ
อ้อมใส่หมูเนาะ
เอออ้อมใส่หมูอยากกินเอา
อ้อมใส่หมูก็แซ่บ
อยากกินไปตักไปกิน
หนูบ่ค่อยได้เฮ็ดไหมอยู่บ้านนะ ฮ้อนแดด อยู่บ้านบ่ค่อยได้เฮ็ด
บ้านอยู่ไส
บ้านหนูก็อยู่ทาง
นี่
เลาะปั๊มน้ำมันมาหาซุนี่ โพด
ต้องถอนหญ้าเมื่อกี้เนี่ยถอนได้ต้นนี่ ถอนกองเงินมันแห้งแล้วจะเอาไปทิ้ง มื้อเราถอนต้นเงินคันบ่ถอน
บันอยู่รอหันผักบุ้งกับโพดเนาะ
จ้ะ
อยู่เนาะหนองน้ำหั่น
เราปลูกเราบ่เห็นเรามา
อันมันบ่มีคนแล่นรถๆน่ะเขาก็เลยบ่ค่อยมา
ของเขาปลูก เขาย่านโควิดเขาเลยบ่มา
มันบ่มีคนแม่แม่ บ่มีคน
ก็ย่านคือกัน
เฮ้ยมันแดดมันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเฮาบ่ไปใกล้คนป่วย
เขาต้องเก็บหญ้า
บ่ไปใกล้คนป่วยคนหยังก็บ่เป็นดอกมั้ง
เออ
เฮาก็ระวังเอาเนาะแม่เนาะ
เป็นระวัง
ระวังเอา
ปลูกอยู่ทุกอย่างหาได้กิน
โอ้ยแม่คือบ่เก็บไปกินยอดบักอื้อ
เก็บกินตัวฟัดกินตอนเช้าว่าแกงลาวแล้วมื้ออื่นสิฟัด
ผัดแม่นอยู่ออมจั่งซี้เนาะ ออมก็แซ่บ
กินหลายก็คือว่าน่ะมันก็เบื่อแล้วเนาะ
อุ้ยมันสิแก่ก่อน แต่แก่ก่อน คลิปนี้ไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ปลูกก็ได้กิน